คำเตือนสำหรับใครที่ดูคลิปนี้โปรดลดเสียงของท่านด้วยเพราะอาจจะทำให้ลำโพงหรือหูฟังแตกได้ด้วยความเป็นห่วงลำโพงหูฟังและลำโพงโทรศัพท์ขอบคุณครับ
ลิงเจอแบบนี้ หวานเจี๊ยบ ดูสิเนี่ยตัวบางๆอื่นสุดก็คงจะเป็นฟอร์เรนนั่นแหละแต่ฟอร์เรนมันไม่คันนามือผมหรอกนะผมบอกไว้เลย เจอแบบเนี้ยหวานเจี๊ยบอืม มีราเมงมาส่งครับผมอะ เอ๊ะ ใครสั่งราเมงไม่บ้างนะ ไอ้นี่มึงอย่าแย่งกูพูดลิง ลิงมึงอย่าแย่งกูพูดลิง อืม เดี๋ยวผมไปส่งราเมงให้ทุกคนเลยไม่ต้องห่วงได้กินกันทุกคนแน่นอน จริง บอกเลยได้กินราเมงกันทั้งหมู่บ้านอิ่มสำสำราญอิ่มหนำสำราญบอกเลย เจอกันอีกแล้วนะไอ้น้อง ใครวะ พูดถึงใครวะ อ้าวอ๋อพูดถึงซาต้า สงสัยใครเป็นคนรู้จักกับซาต้า แต่ผมต้องแบบไปเลี้ยงราเมงบ่อยๆแล้วเก็บแบบบับแดงกัว บับแดงกัว อืมมานี่อืมโอ้ ได้ซาต้า ได้ได้ได้เดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอ เดี๋ยวเถอะมึงเดี๋ยวเถอะมึง เนี่ย เดี๋ยวมึงก็ซาต้าได้มึง หนูให้ราเมงพิเศษเลยซาต้าบอกเลย กูให้ราเมงพิเศษแน่โดยเฉพาะมึงนี่ เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ ตายตายซาต้า Help me Help me please thank you thank you คือมันจะได้แค่คิวเดียวก็คือตอนนี้นะ แต่มันเกินหน้าเกินตาว่ะ หายตัวอันตีไม่โดน <laughs> แม่ เป็นการหัวเราะที่แบบ แห้งสุดๆเป็นการหัวเราะที่แบบโคตรแห้งเลย มาเละเออฟอเรนฟอเรนลูลูตันใช่ไหมฟอเรนลูตันแพ้ฟอเรนลูโมได้ตั้งแต่ อัดดีจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ป้อมกูไม่นะ โอ้เหี้ย บาปกูกูว่าแล้ว ไอ้ ซีนเนี่ย อืม ไปจ้า ไปจ้า กูติดกำแพงด้วย ฝันดีนะซาต้า แม่มันอาจมันเคลียร์คีย์อยู่ตรงนี้มันยามเกียร์กันเกินไปนะซาต้า สิ่งมันเกินหน้าเกินตาจริงๆนะ หายตัว กูไปแล้ว กูไปแล้ว อ่ะ อืม มีไหมไม่มี อ้าวซิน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 ลูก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  ลูกอ้า เออ อ้า อ้า ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ตายซะฟอเรน ยามหาว ไม่มี skill อย่างเฟี้ยว อีซาลิ กระบองสัตว์ลุ่มหัว งั้น งั้น งั้นเพื่อน เออ อะไรไม่ก็ปวดซาต้าได้เดี๋ยวมึงเจอกูแน่ซาต้า อันนะไอสัตว์อันแน่ไอสัตว์ไอสัตว์มาแน่ วิ่ง วิ่ง วิ่งกูวิ่ง ซินอย่ามาลูกซินอย่ามาซินซิน กูรอด กูรอด หมานี้หมานี้ ยังไม่ซูมตีนฟอริส ไปขี่รถต่อไปส่งราเมนให้กับซาต้ากันไม่รู้ว่าซาต้าอยู่ไหนน่าจะไปส่งราเมนอยู่ดิ โอเคเราเจอมาแล้ว เจอมันแล้ว ซาต้า ฮะ ความแค้นระหว่างเราต้องชำระแค้น มาดักดีกว่า เผื่อจะมีใครเดินลงมาขอแค่ไม่ใช่สินก็พอ สินมากูตาย โอเคกูเจอมันแล้ว วิ่งวิ่ง วิ่ง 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 วิ่งกูวิ่ง วิ่งกูรอด กูรอด กูรอด อย่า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 ซิมมันเกิดแล้วเพื่อน จะเอจากฟอร์เรน จะเอฟอร์เรน รอเข้าอยู่ รออยู่ บาย อ่ะอ่ะเอาเอาเอา เอา เอา ยังไงกันเท่เลยกู มาแล้ว มาแล้ว เวนเวน เอา เอา อ๋อมันออกอาคนนี้อ๋อ ว้าว วิ่งเชี่ยวิ่งวิ่ง วิ่ง กูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้ว นะโม ตัสสะ อ้า อ้าโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้โหกูตายดีกว่า ก็เกินสิครับรอเลย โอเคไปดูครับว่าเราสู้ฟอร์เรนได้ วิ่ง วิ่งวิ่งกูไปแล้วกูไม่วิ่งไม่กูขี่รถเงี้ยกูขี่รถเว้ย จ้าเอ๋จ่าตัวเองจ้าเอ๋จ่าตัวเอง มานี่ ตามติดชีวิต อ่าอ่าอ่า อ่า อ่ากูวิ่ง กูวิ่งแล้ว เออ วิ่งต่อ แม่ อ่า เออ อ่า กูรอด กูรอด แต่เซ็ตอยู่ แต่เซ็ตอยู่กูรอด กูรอด วิ่ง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 เงี้ยเงี้ยเงี้ย เงี้ย เงี้ยสีรถสีสัตว์ ป้าไปตบฟอร์เรนกันจังหวะเนี้ย จังหวะนี้ต้องไปตบฟอร์เรนแล้วบัด แหม่ ดักหน้าดักหลังเรียบร้อย แค้นเหรอ ใครมึงมึงแค้นอีเตี้ยแหละเออมึงแค้นอีเตี้ยแหละ เงี้ย เอาตรงเอาจบบ้านเลยนะจังหวะนี้น่ะ มึงคนจะจบบ้านเลยวะนะจังหวะเนี้ย อ่า เออกูรอด ตีบัน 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 กูชนะ แซวก่อนก็ได้แบบ easy ผมว่าแต่ตอนนี้มันต้องไปหาน้ำมะนาวกินละ เอาวะคอแห้ง <laughs> เจ็บคอด้วย แล้วก็ชนะแบบ easy นะโมเดล ในโหมดทั่วไปเลยใน rank ไม่ได้เล่นป่าเลยไม่เล่นแต่ roam เล่นกดกันเร็วจังจังไม่อยู่กันเร็วชิบหายเลย อ้าวอ้าว อ้าวอ้าว อ้าว อ้าวไม่ได้ รี พี เหรอ อ้าว อ้าวโอเคโอเคไปแล้วไปแล้ว bye bye bye